บับ
โกคอย
ส่งหน่อยส่งหน่อยไปกดธงก่อน
มาฟักไปกดธงก่อน
ฟ้า
รับเงินแดง
กดธงกับใครเนี่ย
กดเอซไง
เอาดิเอซทำทีมได้เหรอ
ทำนิวเจนเลยอันเนี้ย
แกงได้ไหม
มีใครบ้างวะ
วิลลี่
เลท 2.5 ก็ได้
หม่ำ
ชื่ออะไร
2.5 ก็ได้
หม่ำหนึ่ง
เออ
มามี
มาละ
มีใคร
ไม่ถามเหรอเล่นตำแหน่ง
ตำแหน่งไหนเล่นตำแหน่งไหน
เล่นปืน
แล้วมึงฟังไลน์อัพเอซปีหน้า
ไม่แต่
ปืนอ่ะ
เชอแตม
พี่ไอ้พี่ไอ้เล่นเลย
เล่นไม้
พี่ไอ้เล่นไม้ใคร
แต่กดล่าสุดนี้เขาปั๊มยาจนลุกแล้วเพิ่งจะไปบูทลมนะรีเฟก
แบบนึงดิแป๊บนึงดิเอาไลน์อัพต่อก่อน
ไม่บอกไม่ได้มันเป็นความลับซุ่มเงียบกันอยู่บอกได้แค่นี้แหละ
นี่อะไรนะพี่แซ่บบอก
ใช่ใช่
มีอันนี้ด้วยมีหย่องด้วย
เออใช่มีหย่องด้วยอีก
หย่องมือปืนอีกหนึ่งอ่ะ
ไม่นะหย่องไม่ได้เล่นปืน
หย่องแม่นมากนะ
ใช่เหรอ
หย่องเล่นสนับ
ไม่เล่นมาเช
หย่องต้องเล่นปืนมึงเอา
ใช่ไหม
เนี่ยมึงใช้มันผิดวิธีนะ
มึงใช้มันผิดวิธี
นะเนี่ยปืนแม่นมากนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเฮียใช่ไหม
กูว่าแล้วมันทำมาหากู ไอ้ละ ว่างป่ะมีเรื่องคุย
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้มาเชมีทริคอะไรใหม่ๆบ้างวะ แล้วเมื่อกี้มันทำหากูว่าไอ้ละ ปั๊มยาในธงกดไงนะ กดธงปั๊มยาก่อนหรือกดยาปั๊ม
แต่หย่องมันแม่นจริง
ใช่เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวบอก
มึงใช้มันผิดวิธีตอนเนี้ย
GTA แซนอ่ะ
มึงใช้มันผิดวิธีจริงตอนเนี้ยอ่ะกูบอกเลยตอนนี้มึงใช้มันผิดวิธีนะ
โอเคโอเคได้ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเล่นแทนกูเลยกูไปเล่นไม้
มึงไปดูดีกว่าเชื่อกูดิ
เอา ไม่ช็อต feel อ่ะ
ใช่ไหมเป็นพวกผู้จัดการทีมอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการทีม
manager
ฝากเอาคนหนึ่งในแก๊งกูไปลงหน่อยได้ปะ
ใครอะใครอะ
แล้วแบบเอาไปอยู่ยาวๆเลยไอเซอร์
ได้
เล่นดีตัวนี้เล่นดีแล้วก็มาตรงต่อเวลาด้วย
กู เห็นมึงพูดไปที่พูดกันเล่นงัดร้านเมื่อกี้ใช่คนเดียวกันไหม
เออ
คนละคนใช่ปะ
คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
คนนั้นเลยเหรอ
เออใช่ฝากไปหน่อยดิ
ตำแหน่งอะไรอะ
ล็อกแล้วตำแหน่ง
ออเรา เล่นได้ทุกเล่นเอาจริงลองดิ
สามารถหลากหลาย
ลองดิเป็นเก่ง
จะปากจะต่อยจะเฮียอะไรเหมือน
เอาดี
ใช่ใช่จริงสาระ
รถถังฝั่งทนอะ
ก็คือฝากหน่อยฝากเอาไปปั้นหน่อยได้ปะสักปีสองปีได้ไหม
ตลอด
แต่ว่าด่ากันเละเลยนะเวลาด่า
ไม่ด่า
ซ้อมอะไม่เวลาซ้อมแล้วถ้าไม่ได้นี้ด่าแรงเลยนะ
รับได้ชิว
เผลอๆมีพูดมาในทีเอสอะมีแรงกว่านี้ปะ
เออใช่ใช่จริงๆอันนี้ด่าแล้วเหรอ
อุ้ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
จริงมันอ่ะ
จริงจริงฝากได้ไหมฝากได้ไหม
เก่งเลยใช่ไหมเล่นได้เลยแบบ
ได้ใช้ได้อะ
ไม้ดี
บางทีจะโดนสวนหน่อยด่า
แบบ
ถ้าเขาไม่
ไม่เขามีมุมมองของเขาเหมือนกันไงเขาก็จะสวนหน่อย
ถูก
ด่าได้ รับแรงกดดันได้ดี ลองดูดิ ได้ปะ
ทีมเต็ม ปีหน้าแล้วกันปีหน้าปีหน้า
ปีนี้แหละตอนนี้เลย
ทีมเต็มแล้ว
ไปชวนเลยแบบไปชวนเลย
ปีหน้า
นี่มึงเดินไปหาแล้วบอกเซอร์วิลลี่เห็นไฟในตัวเซอร์ ออก lk เหอะมาทำทีม e-sport asap ดีกว่า
โอ้ไหนอะคนไหนอะพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
แต่วิลลี่ไม่รู้จักเขานะ
เออพูดไปเลยยอเยอะยอเยอะยอเยอะเลยเดี๋ยวก็มาบ้านเดี๋ยวก็มาบ้าน
มีของวิลลี่ อันตั้งแต่เลี้ยวแล้ว
เออคนนี้มีชื่อ
สูตรดำมังกรทองอ่ะรู้จักว่าสูตรดำมังกรทองอ่ะ
สูตรดำมังกรทอง
สูตรดำมังกรทาอะไรเออทาอะไร
ทาสีบ้านมานะ
ไม่ใช่ทามากอตทามากอต
ไม่บ๊อบทากะเย็น
โอ้ย
เขามาจากนั้นเลยเหรอทากะเย็นเลยเหรอ
เออ
สวินดักในกูมากับแกงอะนะ
นามสกุลขึ้นชื่อเรื่องอาวุธด้วย
เลยอะ
ไอวานาบีไอวานาบี
อายุไอวานาบีด้วย
ใช่ใช่
ด้วย
ผู้หญิงคนเดียวในไอวานาบี
คือมี setting บางทีนช็อปเลยใช่ไหม
เรื่องใช้ไม่ต้องสืบ
สายตรง
ฟรีทุกอย่าง
ขึ้นตรงกับบางทีน
เอาดี
คือมึงเอาเซตเขาสามารถแบ่ง setting ให้คนในทีมได้ใช้หมดทุกคนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมล่ะเอา ฝากหน่อยดิเอาไปปั้นให้หน่อย
ปีหน้าบ๊อบมันเต็มแล้ว เอาเขาลองมาคุยหน่อยก็ได้
ปีนี้แหละไอ้บูตามเธอมาได้บูตามเธอมาได้บู พาไปส่งอย่างนี้ ตามเลยตามเลย
คือโหดเลยใช่ไหม
อ่ะถามไอ้บ้องดีโหดไม่โหดอ่ะ
ไอ้บ้องเมื่อเช้าใครโทรไปหาบ้อง
แววอ่ะพี่มาหน่อย
ไม่รู้
ต้องให้เมียโทรมาถามเลยไง
ไม่กูว่า ไม่รู้ว่าใครถามว่าไอ้ออสการ์เปล่าหวย
เอาดีๆไอ้บูตามไอ้เซอร์มาดิ
นี่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนขอสัมภาษณ์ก่อนแต่วิลลี่ไม่รู้จักเขานะ
เออลองคุยเลยไอ้เซอร์มันเล่นเก่งถามไอ้คอปก็ได้เนี่ย ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าชื่อนี้มีมาตั้งแต่อินเลียว
คนนี้เล่นเก่งเลยเหรอไอ้เต่า
ก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้แบบเก่งเลยใช่ไหม
ก็เก่งอยู่อ่ะมึงก็ลองได้อ่ะลองมาล่ะ
เล่นได้หมด
พีระเดชแพ้ว่าพีระเดชแพ้มันไม่ไหวไอ้
ไม้กับเขาได้อ่ะ
อดีขอแน่ขอลองเลย
ได้รอเลย
รอเลยรอเลยมึงวัดได้หมดอ่ะ
เฟอร์เข้ามานะไปตีบักฉลามให้เขามานะ
รวยไปครับรวยไป
กูให้แค่โก2 อันเพื่อนที่เหลือเคลื่อนจัดการ
โอ้โหแล้วใช้คำว่าดันด้วยนะไอ้เหี้ย ให้โกคอย2 อัน
เอาที่ไหนให้อ่ะพี่
เอาดิบูคุยดิเฮียให้มันลองเลยวัดเวทไปเลยชื่อนี้มามีมาตั้งแต่อิตเลียว
กำลังมาพี่กำลังมา
รันมาตั้งแต่อิตเลียว อยู่ทากาเย็นด้วย
งัดหน่อยพี่บูงัดหน่อยพี่บูงัดหน่อย งัดหน่อยงัดงัด งัดเร็ว งัดงัด งัดงัดงัด เฮ้ย
ให้เซอร์เดินชวนคุณดูคิดว่ามันไปปะ
แบ่งนะแบ่งนะของมันลืมเมื่อกี้มันเก็บของผมไปขโมยมา
ของมันเริ่ม ของมันเริ่ม
ถูก
คนเราน้อยไปไหนวะเพื่อนไหวเหรอวะอย่างงี้จัดการดิ
โทรตามดีตอนอยู่เอแซอ่ะโทรตามแม่งทุกคนนะ
มึงไงมึงโทรนี่
เยอะเดี๋ยวมันอ้วนนาย
อ้วนเหมือนใคร
ด่าเลยมึงรู้ว่าไอ้บอยวิลลี่อ่ะ
เทียบใคร
โทรไปด่าเลยไปไหนวะไอ้เหี้ย
ขอเบอร์แม่มันไว้ด้วยถ้าโทรหามันไม่รับอ่ะ
นี่จริงเพื่อนเวลาเราใครจะเข้าแก๊งเราต้องขอเบอร์ OC
จริงอันนี้ทำอย่างนี้จริงอะ
อ่ะเหี้ยบ๊อบเหม่อ โอเค
บ้องมึงงัดหรือมึงดมเนี่ย
งัดอยู่
ต่อไปใครเข้าแก๊งเราจะต้องขอเบอร์ OC
มาแล้วเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยพี่บ๊อบ
ลาลากูไม่กล้าคุยอะไร
วิมาเป็นด้วย
สวัสดีครับคุณเซอร์เหรอครับ
บ้อง
บ๊อบมันบอกว่าคุณเซอร์อยากเล่นอีสปอร์ตอ่ะ
พี่บ้องเบ่งเลย
เล่นได้
แล้วที่พูดไงที่พูดอ่ะเขาก็ได้ยิน
เล่นได้ทุกอย่างเลย
เบ่งเลย
มาจากทาเคเย่นอยู่อีเรียวมาก่อน
โมไม่ใช่
เขาอยากลองไม้อ่ะคุณเซอร์อ่ะเซอร์ไปจัดการ
โชว์ให้เขาไปของในตัว
ก็เซอร์ยังโง่ๆอยู่เลยนะเล่นโง่อยู่เลยนะ
เฮ้ยอย่าถ่อมตัว
อย่าดูถูกตัวเองครับอย่าดูถูกตัวเอง
เนี่ยถ่อมตัวก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่แหละคนเก่งเขาชอบพูดอย่างนี้แหละครับจริงๆ
โอ้ก็จริงๆกันที่สาระ
ถ่อมตัวมันเรื่องจริง
แต่บ๊อบบอกว่าคุณเซอร์อยากเล่นอีสปอร์ตบ๊อบบอกว่าเล่นได้หมดเลยสนับมาเชมีดไม้ปืน
ตลกอ่ะ
เอาง่ายมีตา นั่นเองก็ดูแค่ความพูดกันรู้ว่ามีตา อ่ะเซอร์โชว์ไป
โชว์อะไร
โชว์ไม้ดูมันอยากลองไงมันอยากลองให้มันหน่อย
กูไม่ได้อยากลองไอ้เต๋า
ลอง ให้มันหน่อย มันหน่อยลองให้มัน
พี่บ้องผมไปเจอกระสุน
เอามาลองก่อนมานี่มา
พี่ บ้องผมเอากระสุนมา
ลองเลยเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวว่ามึง
อิงใครอ่ะอิงใครอ่ะอิง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มีแววมีแววมีแววนะ
เอาสาวมาบ้านอีกแล้ว
ไป
เพิ่งเคยเอามา
วิลลี่มึงลองเลยเซอร์ไปลองกับมันหน่อยมึงอยากรู้ไงผู้หญิงนี่เป็นไงดูผู้หญิงโอเค
12 อัน
พ่อมึงอ่ะ12 อันนี้อ่ะ
เรียกไปทำอะไร
เอาไม่
ยอจัด
พอเลย
พอเลย
อันนี้
อะไร
ตำรวจมาเต็มบ้าน
เล่นไม้โชว์มา
เซอร์เลย
เซอร์ทากาเย่นน่ะมึงรู้จักปะ
โอ้โหไม่โอ้โหน่าจะดังอยู่แล้ว
กลัวเหรอมึงกลัวเหรอ
ได้ครับได้เอาเลยเหรอ
ตรงนั้นเลยพื้นข้างหน้าเลย
เกรงใจ
มา เริ่ม
ไปบิลลี่แพ้ว่าบิลลี่แพ้กูให้บิลลี่แพ้เลยเรียบร้อยอะ
เจอไม้เหวี่ยง
หมุนเหวี่ยง มันรอหัวแข่งรับอย่างเดียวเลยดูดิ
นะ
อุ้ยอย่างนี้
โดนตีอัดตัวตายกูฮาเลยอ่ะ นี่เอาที่เห็นเพื่อนผมหน่อยมันอาศัยวงอยู่ตอนนี้วงโนตัวไหลต้องยกให้บ๊อบอยู่ตรงนี้
โคตรแรงเลย
เตอร์แล้วทำไมตีก่อนอ่ะที่สอนไว้ไม่ใช่แบบนี้นะ เนี่ย
แต่เชิงเขาได้อยู่นะเชิงเขาเก่งเลยอ่ะ เชิงเขา
อ่อนให้เตอร์อ่อนให้
อันนี้โอเคครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้อยากรู้เหมือนกันช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ตั้งแต่
ใช่เวลาเฟรมมันกระชากก็อย่างนี้แหละ เชิงหนาเลยนะครับอันนี้หนาเลยอ่ะ เชิงเก่งเลย
กี้ดูเชิงนะอย่าตื่นเต้นให้เอา กี้ดูเชิงนะอีกสักวัดอีกสเวทอีกสเวทอีกสเวทไปอีกสเวท
ฉลามมันแทง
เอามาขายที่หน้านะ
6 ทีพี่ ไม่ตายอ่ะ
เซอร์โหดไปเซอร์
เป็นไม้ดีกว่า
ยังประกาศแล้ว
ไหลจัดไหลจัด
นั่นไงบอกแล้ว
ไหล
แล้วแค่ดูเชิงมึงอ่อนให้ไม่ได้หรอกผู้หญิงอย่างเนี้ยถ้ามึงอ่อนให้เท่ากับมึงโดน อ่อนไม่ได้เว้ยมันต้องใช้พลังแบบ
ไม่เขาเก่งจริงเขาเก่งจริง เขาเก่งจริง
อย่าเขินนี่อย่าเขินอย่าเขินวันนี้ก่อนอย่าเขินวันนี้ก่อน มันต้องมีวินตัดสินไป
มีอีกหรอ
ใช่วินตัดสิน
ไม่มึงอ่ะมึงกับกูไหม
เอามึงฟรีอยู่แล้วเพื่อน เนี่ยมึงรอผู้หญิงเลย ตัวอีสปอร์ต lk ไม้หนึ่ง lk
อันนี้โอ้โห
จริงๆไม้หนึ่ง lk ไม่ใช่ริวไม่ใช่ริวคนนี้
โคตรเฮียพี่วิลลี่เล่นโคตรเฮีย
เอ้ยเข่งกันจังวะหัว
เฮ้ย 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 ถีบลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอ้า
ไม่ตี
เอ้า
กูว่าไอ้วิลลี่เนี่ยหนักละ
โอ้
บอกแล้ว
ไงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงไหวที่ไหนอ่ะกูบอกแล้ว
มัน
มือเปล่า
ของแท้
ระดับสั่งการ
ไปเลยชวนเลยชวนเลย ชวนเลยวิลลี่ชวนเลย
ไปเล่นไม้เลย
ท้าทามไว้ก่อนท้าทามไว้ก่อน
ทอง
ท้าทามไว้ก่อนเลย
ของจริงครับของจริงของจริงเก่งเก่ง
วิลลี่ลองชวนก่อนลองชวนก่อน
นี่แค่คนเดียวนะมึงยังไม่เจออีกคนนะ
ลองชวนก่อนวิลลี่ลองชวนก่อนลองชวนก่อน
เอ้ยคุณเซอร์ครับบ๊อบบอกว่าอยากไปเล่น e-sport ใช่ไหมครับ
เออใช่ไอเซอร์
อยากไปเล่น e-sport เลย
ใช่
แต่ต้องออกแก๊ง LK นะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบอสไม่มีคนอยู่ด้วย
ไม่เขาถ่อมตัวอยู่ไอวิลลี่ชวนไปก่อน
แต่คนเก่งมึงก็รู้อยู่แล้วเพื่อนว่าจะเป็น
เออเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
เกรงใจคนอื่น
คุยลองคุยก่อนลองคุยก่อน
มี อันนี้ เกรงใจเหรอ
ไม่ครับไม่
ไอวิลลี่ชวนก่อนบอกชื่อทีมอะไรไปก่อนดิแนะนำตัวก่อนดิ
เอครับ A A ครับ A
พูดไปเลย
อันนี้ฐานเหรอครับ ใช่ไหมฐานไหม A A A น่ะ
ไม่ใช่ตัวย่อ
นอกจากเล่นเก่งไม่พอนี้ยังติดตลกแบบเป็นคนเฮฮา
อ้าวก็บรรยากาศในทีมดีไงบรรยากาศในทีมดี ไม่มึงคุยเลยมึงแนะนำไปเลยเนี่ยเหลือ10 นาทีชวนเลย
นี้มาอยากมาไหมครับอยากมาไหมแต่ต้องออก LK นะอนาคต
อยู่ทีมอะไรอยู่ทีมไหนพูดไปเลย
พูดไปเลยไงเอะไม่เดี๋ยวถ้าเขาอยากมาค่อยพูด
อ่ะ อยากรู้ว่าลองบอกดู
ไม่ดีกว่าครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนดิคุยก่อนคุยก่อน บอกไปเลยทีมอะไร
ไงบ๊อบ
ไม่ใช่หรอ
ไม่มึงยังไม่รู้เลยเซอร์ทีมอะไรอ่ะคืออนาคตรุ่งเลยนะเว้ย
ยิ่งกว่าที่นี่นะ
เออ
โอกาสมัน
โอกาสไม่ได้มาบ่อยๆเว้ยเฮียผู้หญิงคนแรกในลีกด้วย ลองจาก
เอาไปอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
คนที่สองครับคนที่สอง
คนที่สองอ่ะแล้วแบบไปโชว์ลวดลายอ่ะมีชื่อมีเนมเลยอ่ะ
ถูก งานแลนแน่บอกเลยปีหน้า
งานแลนชัวร์
งานแลนแน่นอน
งานออฟไลน์อ่ะต้องไปตะโกนอ่ะ ไม่มันรวมไว้เฮีย
อะไรนะ
ไม่ใช่หมายถึงอันนี้ไงคอเกมไหม
คุณเซอร์คอไฟเก่งได้เหรอครับ
ใช้ได้
อ๋อ นี่ต้องเล่นปืนใช่ไหมครับเล่นปืนก็เก่งยิงแม่นเลยดิ
หมัดก็เก่งหมัดก็เก่ง
ไม่
หมัดก็ได้
เอาลองบอกชื่อทีมไปเลยเผื่อเขาเปลี่ยนใจวิลลี่
เอครับเอแซบอะเอแซบอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
บ้าจัดบ้าจัด
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะเซอร์ไอ้เหี้ยเอแซบชวนเข้าทีมเนี่ย โหคิดเลยอ่ะคิดเลยอ่ะ
คิดเยอะอันนี้คิด
เขาพูดจริงนะเนี่ยเอาเซอร์เอา
ดูใกล้ๆดิเส้นเลือดขึ้นสมองกันนะ องหน้าผากมาหมด
ไอเซอร์เอา ไอ้เหี้ยโอกาสโคตรดีอ่ะเอแซบชวนเข้าทีมโปรลีกอ่ะ
หมัดเก่งอย่างนี้เล่นสนับ โอ้ อย่าถ่อมตัว
ถ่อมตัวจัด
เคยเล่นแค่สนับกับมาเชียตอน
อุ้ย
ดูดิ
อุ้ยไงอ่ะ ไอวิลลี่ไงอ่ะไอ้สัส
คาริไม่อยู่ติวอยู่
เอาไง
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเล่นกับไอไคโดอ่ะ
อุ้ยไงฮะเล่นกันอันดับ2ด้วยเอามึงคิดเอา
แสดงว่าประสบการณ์นี้โชคโชน
ไม่มีเลยครับ
ถ่อม
อย่าถ่อมตัวครับอย่าถ่อมตัว
ไอวิลลี่ชวนไปเลยชวนให้ได้เว้ย ชวนให้ได้
เอางี้ดีกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่สนใจแต่ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันน่ะ
เออเดี๋ยวมาจีบทุกวันเลยวิลลี่